โอเคครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับพี่กินขนมอยู่เนาะ เออนี่เรียนจริงด้วยนะเรียนสามคนจริงด้วยนะ โอเค ทุกคนได้สมุดแล้วนะพี่ปริ้นสมุดให้ โอเค ถ้าคนในวิดีโอเนี่ยไม่ได้ยิน พี่ตัดออกจากวิดีโอพี่หาวิธีตัดออกจากวิดีโอได้แล้ว นั้นใช่พี่ก็จะ เริ่มสอนเลยนะครับ นี่ครูจะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Rounding up numbers. What is rounding up numbers? มันก็คือ นักเรียนอ่านเอง ใช่ แล้ว เราจะประมาณตัวเลขยังไง หนึ่งขีด nearest hundred นี่หลักร้อย เขาให้เขียนหลักร้อยใช่ไหม nearest hundred ใช่ไหม nearest hundred ก็เป็นหลักร้อย สอง วงกลมเบอร์ที่อยู่ข้างหน้าของเบอร์ร้อยใช่ นี่คือร้อยแล้วข้างหน้าข้างหน้าอยู่นี่นะครับไม่ใช่ข้างหน้าอยู่นี่นะ สาม If the number that is circled is ศูนย์ถึงสี่ ตัวมันจะบวกหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่ง แต่จะเป็นเหมือนเดิม แต่ ถ้า แต่ถ้าถึงห้า แต่ถ้าห้าถึงเก้า ตัวที่วงกลมเนี่ย in แปดเนี่ย จะบวกหนึ่ง นั้นมันก็จะกลายเป็น หนึ่งเก้า เอาไม่ใช่นี่ หนึ่งศูนย์ ไม่ใช่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเค ต่อไป นี่นักเรียนลอกนะครับครูจะให้หน้าห้านาที โอเคครับนักเรียน ทุกคน นักเรียนลอกครับลอก เดี๋ยวครูรอครับ เสร็จแล้วนะ โอเคครับเฉลยกันครับ พี่ตัดวิดีโอนะครับถ้าน้องๆไม่ได้ยิน <coughs> ถ้าน้องๆว่าทำไมเร็วจังอะ พี่ตัดวิดีโอครับ อย่ามาคิด โอ้น้องของพี่เขียนเร็วจัง ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ พี่ถ่ายวิดีโอครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ข้อหนึ่งตอบ เก้าพันครับ ข้อสองตอบ ห้าพันครับ ข้อสามตอบแปดพันครับแปดพัน ข้อสี่ตอบสามหมื่นห้าพันครับ ข้อห้าตอบ สี่พันห้าร้อยครับ ข้อหกตอบหกหมื่นครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะ ต่อไปครับ นี่คือ โจทย์ทักโจทย์ท้าทาย ที่ครูพิมพ์ให้เอง <coughs> จริงๆ ทั้งสมุดเล่มนี้ ครูพิมพ์ให้แต่ <coughs> Round these numbers to the nearest ten and plus them. ครู โจทย์เนี่ย โจทย์เนี่ย ครูหมายถึง เอาอันนี้ มา ประมาณตัวเลขเป็นใกล้ๆสิบที่สุด นี่ก็เป็นยี่สิบ สามสิบ blah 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 จุดจุดจุด แล้วค่อยเอามาบวกกัน โอเค น้องๆ เดี๋ยวครูให้เวลาคิดคำนวณไป แล้วนี่แข่งด้วยนะครับ นี่แข่งด้วย เดี๋ยวคุณรอ เห็นอะไรแปลกๆก็ ครูทำวิดีโอเริ่มใหม่เพราะว่าครูเผลอที่จะปิดวิดีโอ โอเคครับ ต่อไปครับ น้องๆเสร็จแล้วเนาะ น้องบางคน นี่คือแบบน้องตอบมั่วเหรอ ร้อยเนี่ย เอามีคนตอบสองร้อยมาอีกเนาะ เอามีคนตอบสองร้อยห้าสิบมาอีก โอเค เออ โอเคน้อง น้องคนนี้ สามพันนี่นี่นี่น้องเดาหรือเปล่าเนี่ย พี่ขอถามหน่อย น้องเดาหรือเปล่าเนี่ย พี่ขอหาน้องที่แบบคิดคำนวณไปแล้วจริงๆอะ อ่าเจอแล้ว ห้าพันห้าร้อย เชียดเชียด กูบอก คือน้องก็ตอบหนึ่งล้าน โอเคไม่เป็นไรครูจะเขียนให้ เดี๋ยวครูเขียน <laughs> น้องตอบหนึ่งล้านนี่น้องตอบมั่วหรือเปล่าเนี่ย น้องตอบหนึ่งล้าน นี่น้องตอบหนึ่งล้าน น้องตอบมั่วใช่ไหม เอา ห้าพันสี่ร้อยอีก อ้าวโอเค ครูไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ จะใช่เลย นี่คือเฉลยน้องอ่านอ่านครับน้องทุกคนอ่าน เออ โอเคครับ simple shortcut นะครับ shortcut เดี๋ยวครูอ่านสูตรให้เอง start บวกเองคูณ n คูณจำนวนตัวหารสอง เริ่มต้นบวกตัวสุดท้าย เริ่มต้นอะไรคือเริ่มต้น ยี่สิบ บวกจำนวนสุดท้าย ร้อย แล้ว คูณจำนวนตัว คูณจำนวนตัวคือ น้องนับนับไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คูณเก้า นี่นี่ครูพิมพ์ตกเหรอนี่ครูพิมพ์ตกนี่ไม่ไม่มีคูณจำนวนตัว เออครูเขียนผิดครูไม่ได้มีจำนวนตัว ครูไม่ได้มีจำนวนตัว นั้น แล้วก่อนนั้นแปลว่าเฉลยจะถูกหรือเปล่าเนี่ย เฉลย ห้าพันสี่ร้อย จะถูกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อันนี้น้องมาสายเหรอน้องมาสายโอเคน้องน้องเรียนล่วงหน้ามาแล้วเนาะการประมาณตัวเลขเพราะครูส่ง พี ดี เอฟ มาให้เพราะ แม่บอกว่าจะมาสายเนาะ โอเค หรือครูลืมอ๋อ ครูลืมระบายโอเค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 ใช่เลยถูก น้อง อาดาอาดานเหรออาดามอาดาลิน แค่นั้นไม่เหรออาดา ลินรอเล็กเอ่ออะไรรอเล็กไม่ใช่พี่ไม่ได้ด่าละเล็กนะ ลอลิงเหรอ อาดาลินนี่เหรอ โอเค อาดาลินถูกอาดาลินถูก อาดาลิน เดี๋ยวละรับเงินที่ยามเลยร้อยบาทรับไปเลย ต่อไป วางมาวางครูแบบนี้นะ ครูบางคนเขียน สุดท้าย บวก สุดท้าย วงเล็บสุดท้ายบวกหนึ่ง นี่แล้วหารสอง แต่ นักเรียนบางคนมาใช้กับอันนี้ แล้วก็ตอบผิดไปเลย เพราะว่าครูไม่ได้พูดข้อแม้ เดี๋ยวไม่ใช่ข้อแม้ ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อแม้ เพราะว่าสูตรจะมีข้อแม้ <coughs> นี่ข้อแม้ ต้องเริ่มจากหนึ่ง นั้น นั้นไม่มีทางว่าต้องถูก นี้เริ่มจากหนึ่งเปล่า นี้เริ่มจากถูกหนึ่งเปล่า ไม่ใช่ เนี่ย ถ้าเป็นแบบสี่บวกกันถึงสิบ ตุย ครูบอกก่อนเลย ตุย ไอ้ครูเขียนผิดเดี๋ยว ถ้านักเรียนใช้โจทย์นี้ใช้ได้แต่ต้องเริ่มจากหนึ่ง ตัวนี้ข้อแม้ แค่บวกเท่าเท่ากันจบแล้ว นั่นทำไมพี่เอามา เออนำเสนอ เพราะมันใช้ง่าย แล้วนักเรียนไม่ต้องจำข้อแม้เยอะ จำข้อแม้แค่ ต้องบวกเท่าเท่ากันจบ เริ่มจากไหนก็ได้แต่แค่ต้องบวกเท่าเท่ากัน โอเค โอเค จบวิดี เออไม่ใช่จบคาบเรียนและวิดีโอนี้เลย บายบายนะครับ นักเรียนอย่าผิดพลาดนะครับ ขอให้โชคดีครับ